อะเฟ่นพินเซอร์เป็นพันธุ์หมาขนาดเล็กที่เกิดตั้งแต่ประเทศเยอรมนี ชื่อของพันธุ์นี้ในภาษาเยอรมหมายถึง เทอเรียแบบลิง เนื่องจากมีลักษณะใบหน้าที่คล้ายลิง พันธุ์นี้เดิมใช้เป็นสุนัขจับหนู แต่ภายหลังกลายเป็นสัตว์เลี้ยงเสรีที่นิยมมากขึ้น ลักษณะภายนอก อะเฟ่นพินเซอร์เป็นสุนัขขนาดเล็ก มีน้ำหนักประมาณ 7-10 ปอนด์ ประมาณ 3-4.5 กิโลกรัม และสูงประมาณ 9.5-11.5 นิ้ว ประมาณ 24-29 เซนติเมตร มีขนสั้นและแข็งกรอบมีสีต่างๆ เช่น สีดำ สีเทา สีเงิน สีดำและสีน้ำตาลใบหน้ามีคิ้วที่โดดเด่นและหนวด ทำให้มีลักษณะเฉพาะเจาะจงนิสัย อะเฟ่นพินเซอร์มีนิสัยมีชีวิตชีวา เชื่อมั่นในตนเองและมีความสนุกสนาน มีพลังงานมาก พวกเขามักมีกล้ามและอาจมีความสะเทือนต่อคนแปลกหน้า พวกเขามีความฉลาดและเรียนรู้ได้ง่าย จึงทำให้การฝึกสอนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่าย อาจมีลักษณะขี้เกียจบ้าง ดังนั้นการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญ สุขภาพ อะเฟ่นพินเซอร์มักมีสุขภาพดีและอายุประมาณ 13-15 ปี อย่างไรก็ตาม อาจมีความเสี่ยงต่อบางปัญหาเช่น ปัญหาทันตกรรม ปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อเท้า ความยากลำบากในการหายใจ ซึ่งพบได้บ่อยในพันธุ์ที่มีหัวสั้น และโรคผิวหนังการออกกำลังกายและการดูแล อะเฟ่นพินเซอร์ชอบเป็นกิจกรรมและเล่นเกม แต่เนื่องจากมีขนาดเล็กจึงต้องมีการออกกำลังกายที่เหมาะสม ต้องมีกิจกรรมออกกำลังกายและเล่นเกมเป็นประจำ และควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสมขนต้องทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และอาจต้องตัดแต่งบางครั้งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดี อะเฟ่นพินเซอร์เป็นเพื่อนที่ภูมิใจและมีชีวิตชีวาที่แข็งแกร่ง แต่การฝึกฝนและการทำความเข้าใจกับสังคมเป็นสิ่งสำคัญ ให้รักในการดูแลเหมือนคนในครอบครัว อย่าลืมนำไปตรวจสุขภาพที่สัตวแพทย์เป็นประจำนะครับ